วิธีการตัดทำลายเหตุกับผล วิธีการตัดทำลายเหตุกับผลดังกล่าวข้างต้นก็คือ 1. การใช้ปัญญาสัมมาทิฏฐิคอยดูจดจ่ออยู่ที่จิต ซึ่งเรียกว่ามโนวิญญาณธาตุ 2. มหาภูตรูปทั้งสี่ คือธาตุดิน หนัก แข็ง หยาบกระด้าง เบา อ่อนนิ่ม ธาตุน้ำ ซึมซับเอิบอาบ แตกแยกเกาะกุม ธาตุไฟ เย็นร้อนอุ่นหนาว ธาตุลม เจ็บปวดเต้นตอดเหน็บซ่าน โยกคลอนไหวนิ่ง ในขณะที่นั่งอยู่หรือในอิริยาบถอื่นก็ตาม ลักษณะอาการแห่งมหาภูตรูปหรือธาตุสี่นี้ จะต้องปรากฏออกมาที่มโนวิญญาณธาตุอย่างแน่นอน หากอาการเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้ว จะมีสามลักษณะ คือ ดี ชอบ เรียกว่าโสมนัสเวทนา ร้ายไม่ชอบ เรียกว่าโทมนัสเวทนา เป็นกลางกลางไม่ดีไม่ร้าย หรือเฉยเฉย เรียกว่าอุเบกขาเวทนา ลักษณะอาการที่แสดงออกมานี้ เป็นอาการของรูปและนาม เมื่อใดก็ตามที่อาการเหล่านี้เกิดขึ้นมา ให้ใช้สัมมาสังกัปปะพิจารณาว่าไม่ใช่ของเราเป็นอนัตตา ไม่ควรยึดถือว่าเป็นของตน พร้อมกันนี้ก็ให้ใช้สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ดูที่ความเป็นอนัตตานั้นให้ชัดๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า เอโกธัมโมอนัตตาโต ภิกขเวอนุปัสสิโต ภาวิโต พหุลีกโต อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ แปลว่า ภิกขเว ดูกรท่านผู้เห็นภัย แห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ที่จะมาปรากฏในภายหน้า เอโกธัมโม ธรรมะอันเป็นเอกอันนี้ อนัตตาโต ตรงที่ความเป็นอนัตตานั้น อนุปัสสิโต เธอจงตามเฝ้าดู ภาวิโต เธอจงตามเฝ้าพิจารณา พหุลีกโต เธอจงทำให้มาก อภิญญายะ มัคคญาณ สัมโพธายะ ผลญาณ นิพพานายะ พระนิพพาน สังวัตติ ย่อมเกิดขึ้นมา หมายความว่า ผู้เห็นภัยแห่งการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย ตรงที่ความเป็นอนัตตานั้น จงใช้ปัญญาสัมมาทิฏฐิดูให้มากๆ ใช้สัมมาสังกัปปะพิจารณาลงไปให้ต่อเนื่องว่ามิใช่ของตน เป็นอนัตตา การกระทำอย่างนี้เนืองๆนั่นแหละ เป็นเหตุแห่งการเกิดมรรคผลนิพพาน พระพุทธองค์ตรัสไว้ดังนี้ ขอให้ท่านผู้เป็นชาวพุทธทั้งหลาย จงปฏิบัติไปอย่างนี้ให้ดีโดยต่อเนื่อง แล้วเราจะเข้าใจแจ่มแจ้งเห็นจริงว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนสิ่งที่เป็นจริง หากว่าเห็นเวทนาเป็นอนัตตาแล้ว อัตตาอันเป็นหัวหน้าของตัณหา ก็จะถูกตัดทำลายลงไปได้ เหตุกับผลแห่งวัฏฏะสงสาร อันเป็นวงเวียนแห่งการตายเกิดนี้ ก็จะถูกตัดขาดออกเป็นสองท่อน ทำงานต่อไปไม่ได้ อนาคตเหตุก็หยุดนิ่ง ไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป